สวัสดีทุกคนวันนี้จะพามาดูเวฟ 110i นะครับ ตัวใหม่นะ สีใหม่ลายใหม่นะครับโฉม ก็เหมือนเดิมครับ คือจะทำให้ดูทุกสีเลยนะครับว่า สีไหนจะสวยนะครับ ก็ อาจจะลงคลิปบ่อยหน่อยเนาะช่วงนี้นะครับ ก็ใครชอบสีไหนลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าใครอยากให้ทำสีอะไรนะครับ ก็ถ้ามีรถแล้วผมจะทำให้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้บางรุ่นบางสีมัน ถูกขายออกไปแล้วเนาะ ก็ผมก็ขอเขาทำครับ มันก็ ต้องมาช่วงที่เวลามีรถนะครับ ถ้าไม่มีรถก็ไม่ได้ทำให้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูทุกจุดแบบละเอียดเลยเนาะ ตัวนี้เป็นไฟ LED แล้วนะครับ เป็นโฉมใหม่ 2020 นะครับ สีใหม่เนาะ สีดำแดง นี่สวยไหม ใครใช้อยู่นะครับ ลองช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่าสวยไหมนะ ถูกใจไหมนะครับ สีดำแดง ล้อซี่ลวดนะครับ ดิสเบรกหน้า หลังเป็นดัมเบรกนะครับ ตัวนี้เนี่ยอยู่ เป็นตัวสตาร์ทเท้านะครับ สตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะครับ ดูชมหน้าปัดอะไรใหม่นะครับ เป็นสตาร์ทเท้านะครับ อยู่ตัวนี้อยู่ 40,000 นะครับ 500 นะครับ 40,550 บาท แล้วก็จะมีตัวถูกนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็นดัมเบรกนะผมจะทำคลิปให้ดูนะครับ ว่า ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราจะพาดูทุกจุดแล้วกันนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ 110 cc นะครับ เวฟ 110i นะครับ เครื่องยนต์ 110 cc นะครับ เป็นบล็อก ตัวเดียวกับตัวโฉมที่แล้วนะครับ แค่เปลี่ยนสี แล้วก็ ไฟเบอร์ใหม่นะครับ แต่ถามหน้าตาคล้ายๆตัว โฉมเก่าเนาะ คล้ายๆกันเลยนะครับ แค่เปลี่ยนชุดสีเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ใครเข้ามาดูแล้วนะครับ ก็ลองช่วยคอมเมนต์หน่อยเนาะ ถูกใจไหมนะครับ หลอดไฟก็จะเป็นแบบ เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เป็น LED นะครับ ไฟท้ายนะครับ ถ้าใครสนใจเนาะเรื่องราคาเรื่องอะไรลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้ารู้ผมก็จะตอบให้เนาะ ถ้าไม่รู้ผมจะหาข้อมูลให้นะครับ จะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าอยากสีแต่อยากดูสีไหนคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์นะครับ กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับ